ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ที่ทำรายการนะครับเป็นช่วงที่ปลายปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วแน่นอนนะครับ หลังจากนี้ก็จะใกล้ช่วงคริสต์มาสและปีใหม่แล้วนะครับแน่นอนเลยครับเรื่องหนึ่งที่เราต้องคิดถึงคำนึงถึงเลยก็คือเรื่องการหาของฝากไปสวัสดีปีใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณหรือคนที่เรารักนะครับแน่นอนครับที่ที่ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ชมในวันนี้นะครับเป็นที่ที่มีของสินค้าอาหารอร่อยมากๆนะครับขนมอร่อยมากๆบอกเลยว่าวัตถุดิบที่ใช้นะครับเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีนะครับได้มาตรฐานสูงนะครับมีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับผมจะนึกถึงที่ไหนไปไม่ได้เลยครับนอกจากที่ฝ่ายครัวการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับที่วันนี้อยู่ที่สาขาดอนเมืองนะครับส่วนวันนี้นะครับจะมีขนมมีเค้กอะไรบ้างด้านในนะครับที่จะนำไปเป็นของฝากในปีใหม่นะครับไปติดตามชมพร้อมๆผมเลยครับ เข้ามาในบริเวณสถานที่ของเขานะครับก็ต้องใส่แมสนะครับ เพื่อเป็นการรักษามาตรการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของโควิดมาตรการโควิดนะครับ ครับเราต้องมีการแลกบัตรนะครับแล้วก่อนจะเข้ามาลืมบอกไปเลยว่าจะต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนด้วยนะครับเพราะค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงแล้วก็นอกจากนั้นนะครับจะมีหมวกนะครับให้สวมนะครับแล้วก็มีสวมชุดของเขานะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะพูดคุยกับใครนะครับแล้วก็ไปดูว่าเมนูข้างในเป็นขนมหรืออะไรก็ตามนะครับมีอะไรบ้างไปติดตามชมนะครับ ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้นั่งอยู่กับท่านดีวีนะครับประธานเจ้าหน้าที่หน่วยธุรกิจการบินบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะครับคุณวรางคณาลือโรจน์วงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหวันนี้เป็นเกียรติมากเลยครับขออนุญาตเรียกว่าพี่เอื้อยนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะคุณอาร์ม
โหวันนี้ บอกเลยว่าทางรายการทราบไหมครับตอนนี้ผมเป็นเกียรติมากเลยที่ได้เข้ามาดูสิวันนี้ผมได้ใส่ full uniform เลยเห็นไหม
เหมือนอยู่ในห้องผ่าตัดเลยนะคะ
ชุดเต็ม รู้สึกเป็นคุณหมอยังไงไม่รู้นะก็วันนี้นะครับอยากทราบเลยนะครับที่มาครับโอ้โหก่อนอื่นเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยไม่เคยทราบ
ค่ะ ค่ะ
ว่าครัวการบินมีความสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็เปิดมานานหรือยังครับผม
ก็ต้องเล่าเล่าเล่าให้คุณอาร์มฟังอะนะคะครัวการบินนี้เราเปิดมา
ครับ
หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ
หกสิบสองปี
ใกล้เคียงกับอายุการบินไทยเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเราเปิดมา
โอ้โห
หกสิบ กว่าปีนะคะเราก็ดูแลลูกค้าตอนนี้มีลูกค้าในในในสังกัดของเราอะนะคะประมาณ
ครับ
ห้าสิบ สายการบิน
ครับ
เรามีไซส์ในการดูแลเรื่องครัวการบินเนี่ยมีหลายที่นะคะ
ครับ
มีครัวการบินอยู่หลายจุดที่สุวรรณภูมิก็หนึ่งที่นะคะ
สุวรรณภูมิ
ที่ดอนเมืองนะคะที่ต่างจังหวัดเราก็มีที่กระบี่ด้วย
ครับ อ๋อมีกระบี่ด้วยเหรออ๋อ
ค่ะมีที่กระบี่ด้วยเราดูแลลูกค้าทั้งประเทศไทยเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ Market Share ของการบินไทยเองในส่วนครัวการบินนี่เราก็ถือถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราครอง Market Share ที่ใหญ่ที่สุดเลยในประเทศไทยนะคะ
อืม
เราก็มีระบบคุณภาพที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ ต่างๆ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี พวกนี้เป็นระบบคุณภาพซึ่งครัวการบินถือปฏิบัติมาตลอด
ครับ
นะคะเป็นมาตรฐานสากล เรามีลูกค้านะคะอยู่ในที่เราดูแลนะคะประมาณ ห้าสิบ สายการบินลูกค้าก็
ครับ
ไว้วางใจนะคะในระบบคุณภาพของเราในการบริการรวมถึงคุณภาพอาหารต่างๆด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนั้นเนี่ยอยากทราบว่าจำนวนผู้โดยสารที่เราดูแลในแต่ละปีนะครับ เป็นจำนวนประมาณโอ้โหกี่ล้านครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบแล้ว
โอ้โห ถ้าถ้า
ถ้ารวมสายการบินอื่นด้วยเนี่ย
ถ้าเอาการบินไทยก่อนละกันการบินไทยเนี่ยตัวของครัวการบินเองก็ดูแลอาหารขาออกจากกรุงเทพนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็มีการควบคุมอาหารขากลับด้วย ตัวการบินไทยเองเนี่ยก่อนที่จะโควิดเนี่ยเรามีผู้โดยสารขึ้นเครื่องเนี่ยประมาณ
ครับ
ยี่สิบ กว่าล้านคนต
ยี่สิบ ก่ว่าล้านโอ้โหเข้าไปแล้ว
อปีนะคะ ยี่สิบ กว่าล้านคนต่อปี
ครับ
แล้วครัวการบินเองก็ดูแลสายการบินลูกค้าด้วยนะคะ เราพูดเป็นจำนวนมื้อละกัน จำนวนมื้อที่เราดูแลเนี่ยต่อวันนะคะ เกือบ เก้าหมื่น มิลต่อวันก่อนโควิดนะคะ
โอ้โฮ
เราดูแลเยอะมาก คือช่วงเนี้ยช่วงนี้ช่วงหลังโควิดมาเนี่ย
โอ้โฮ
เราก็ capacity เราก็ยัง ยัง ยังดูแลลูกค้าอยู่นะคะ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็เกือบ ห้าหมื่น มิลต่อวันที่เราดูแลลูกค้าอยู่
อืม เพราะช่วงนี้ต้องบอกว่าจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอย่างแบบก้าวกระโดดมาก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เปิดประเทศมาแล้วตั้งแต่ตุลาเนี่ยแล้วก็
นะครับโอ้โฮ คนอั้นมาก <chuckles>
Winter Sked ใหม่ที่จะเข้าเพิ่งเข้ามาเมื่อพฤศจิกาเมื่อต้นเดือนเนี่ยนะคะโอ้
ครับ
ผู้โดยสารโตขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากช่วงที่ผ่านมานะคะ
โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นสเกลใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเรียกได้ว่าถ้ามาตรฐานไม่ดีจริงนะครับ ไม่สามารถอยู่ได้ยาวขนาด หกสิบ กว่าปีแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วเราจะอยู่ไปอย่างอย่าง
นะครับ อยู่ไปเรื่อยๆ
อย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ
<laughs> สุดยอดมากนอกจากนั้นนะครับ
จ้ะค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลย Puff and Pie อันนี้คือมีความเป็นมาเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ
โอ้ตัว Puff and Pie เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในใจของคนไทย
ครับ
มากว่า ยี่สิบ ปีนะคะตัว
ครับ
Puff and Pie เนี่ยเติบโตมาคู่กับครัวการบินแหละ แต่เติบโตช้านิดนึงเติบโตเนื่องจากว่าเราทำขนมขึ้นเครื่องนะคะ
ครับ
เรามี flight domestic สมัยก่อน เราก็ทำขนมขึ้นเครื่อง
อาใช่ครับ
แล้วลูกค้าก็บอกว่า โอ๊ย ขนม Puff and Pie ตอนนั้นยังไม่มีชื่อ Puff and Pie ขนมบนเครื่องการบินไทยทำไมอร่อยจังเลย ตอนนั้นเราได้สูตรมาจากเออ แซส นะคะ ตอนนั้นแซส
ครับ
เข้ามาดูเรื่องครัวการบินให้เรานะคะ แซส ก็มาให้สูตรอาหารขนมต่างๆ แล้วก็คิดสูตรขึ้นมาให้เป็นสูตรของการบินไทยด้วยนะคะ ผสมผสานกันออกมานะคะ
อืม ครับ
ก็จะมีขนมหลากหลายชนิดเลยแล้วก็พอเราขึ้นเครื่องปั๊บเนี่ยลูกค้าอย่างที่บอกลูกค้าชอบ ลูกค้าก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เอาลงมาขายภาคพื้นบ้าง
อืม
สมัยนั้นนะคะเอ็ม
ครับ
ดี สมัยนั้นท่านก็มี vision นะคะ ท่านก็มองว่า เอ้ย งั้นเราเอาลงมาขายให้กับลูกค้าที่การคนทั่วไปให้ได้ทานบ้าง
คนทั่วไป
ถ้าไม่ได้ขึ้นเครื่อง
ครับ
ตอนนั้นก็กำเนิดตัว Puff and Pie ขึ้นมา ตอนนั้นน่าจะปีสอง สองห้าสามแปดนะคะ ก็จะมีแบรนด์
อืม
แบรนด์ Puff and Pie ขึ้นมา
ครับ
แต่ร้านจริงๆที่เปิดเนี่ยเป็นสาขาแรกอยู่ที่ตรงอาคารรักคุณเท่าฟ้า
ครับ
เดือนนี้ค่ะ พฤศจิกายนเนี่ยค่ะ จะครบ ยี่สิบห้า ปี ต้องขอบคุณคุณอาร์มนะคะที่มาสัมภาษณ์ร้านสาขาของพอดีเลยค่ะ
โอ้โฮ พอดีเลยนะครับ
พอดีเลยค่ะยี่สิบห้าปี
คือใกล้ๆกับวันที่เรามาถ่ายทำพอดีครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวันที่ใกล้กับ
ใช่
ยี่สิบห้า ปี
ของ
ตรงสาขาแรก
สองสาขาแรกของ Puff and Pie ใช่ค่ะก็ครบรอบ
ของ Puff and Pie พอดีเลย
ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ครับ
ก็อยากเชิญผู้ชมทุกท่านก็มาอุดหนุนเราด้วยแล้วกันนะคะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ารายการเราจริงๆเป็นรายการกอล์ฟนะแต่ว่าวันนี้ที่ได้เกียรติมาพูดคุยกับที่การบินไทยเนี่ยบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันต้องมีที่มาว่ามาทำไมใช่ไหมเพราะว่าต้องบอกว่าในช่วงคริสต์มาสปีใหม่
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมจะต้องไงฮะต้องไปเลือกหาสินค้า ให้คนที่เรารักให้ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะครับซึ่งวันนี้ทราบจากพี่เอื้อยมาว่า
ใช่วันนี้พี่เตรียมเตรียมเค้ก
วันนี้เรามีด้วยโอ้มีเหรอครับวันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
มีขนมปีใหม่อะนะคะที่จะให้กับคนที่เรารักนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ส่งความสุขให้กับทุกคนเรามีเค้กปีใหม่เรามีกระเช้าปีใหม่
อืม มีกระเช้าด้วยเหรอครับ
มีกระเช้าด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเพราะผมบอกเลยว่าผมก็เป็นคนหนึ่งแหละเอาละปีใหม่ซื้ออะไรดีนะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นไอเดียเป็น
คือ
option หนึ่งนะคะค่ะ
อ่าอ่าผมว่าน่าสนใจครับเพราะว่าตอนนี้ในตลาดของสินค้ามีมากมายนะฮะแต่การบินไทยต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่พรีเมียมอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอยู่มานานมากๆแล้วแล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่เอื้อยครับนำมาฝากแล้วนะครับของฝากปีใหม่และคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวอยู่ตรงไหนครับพี่เอื้อยเดี๋ยวพาไปดูนิดนึง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมเลยค่ะพาคุณอาร์มไปชมเลยค่ะไปด้วยกันเลยค่ะ
ครับ โอเคครับครับ
ค่ะมาเลยค่ะคุณอาร์มมาดู Product ที่เมื่อกี้พี่พูดนะคะเยอะแยะไหมคะมีทั้งเค้กปีใหม่
โอ้โห นี่ทำไมเตรียมเยอะอย่างเงี้ยครับโอ้โหเยอะมากเลย
มีเค้กปีใหม่ด้วยมีกระเช้าด้วยนะคะมีขนมปีใหม่นะคะ
โอ้โห ครับอันนี้ก็คือเป็นเค้กที่เรามีเปิดขาย pre-order เท่านั้นถูกไหมฮะตามหลักแล้วคือคือทั้งทุกหน้าเลย
ใช่ค่ะ ทุกหน้าเลยค่ะจะ pre-order ได้แล้วก็หน้าร้านก็มีด้วยนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ช่วงธันวาก็เราก็จะมีวางขายหน้าร้านด้วยค่ะ
อืมโหดีมากเลยท่านผู้ชมฮะนี่คือ ทั้งหมดที่มีวันนี้นี่คือยังไม่หมดใช่ไหมพี่ได้ข่าวว่ามีเยอะกว่านี้อีกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่เราแบ่งส่วนหนึ่งมาให้ผู้ชมได้ชมเท่านั้นนะคะ
นี่เป็นส่วนหนึ่ง โอ้โหเยอะมากๆเลยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะทราบข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับพวกการทำเค้กหรือพวกของในกระเช้าเนี่ยครับเดี๋ยวพี่เอ้ยจะให้ข้อมูลยังไงดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ทางทีมของฝ่ายครัวการบินนะคะก็จะมีทีมเชฟมา
ครับ ครับ
ให้ข้อมูลด้วยแล้วก็มีฝ่ายการตลาดมาให้ข้อมูลเรื่องผลิตภัณฑ์
อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยท่านผู้ชมครับนี่ก็เดี๋ยวพี่เอื้อยนะครับจะให้ทีมงานมาแนะนำสินค้า
นะคะ
Product ด้วยเพราะว่าต้องบอกเลยว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ย detail ไม่เหมือนกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ที่ให้ข้อมูลกันครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้มายืนอยู่กับคุณรพีนะครับ Marketing Team Lead ของครัวการบินไทยครับที่จะมาให้ข้อมูลของเราในวันนี้ครับสวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ม
อ่าขออนุญาตเรียกคุณเอกนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็พอทราบมาจากพี่เมื่อกี้แล้วว่าคุณเอกเนี่ยมีความรู้ในเรื่อง Product วันนี้มากๆเลยนะครับพี่เอ้ยได้แนะนำไว้อ่ะก่อนอื่นแนะนำเลยครับว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างแนะนำหน่อยครับ
โอ้ครับรายการแรกที่เราจะชมนะครับก็อันนี้เป็น signature ของครัวการบินไทยเลยนะครับ เราคัดเลือกวัตถุดิบที่มีมาตรฐานข้างในเนี่ยนะครับของ fruit cake เนี่ยครับก็จะประกอบด้วยพีแคนนะครับ dry fruit ต่างๆนะครับอันเนี้ยเรามีให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ
ครับ ครับ
สองไซส์นะครับก็มีทั้งไซส์สามปอนด์กับหนึ่งปอนด์พี่อาร์ม
สามปอนด์และหนึ่งปอนด์โหคือต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันแน่นจริงๆคือท่านผู้ชมครับมองไปไม่เห็นเนื้อเค้กเลยนะฮะ
ใช่ครับแน่นมากครับ
ตรงนี้ทั้งพีแคนทั้งอัลมอนด์นะครับ dry fruit อีก
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญแมคคาเดเมียไฮโซของเรา
ไฮโซครับ dry fruit นี่
น่าทานมาก
แบบเราเลือกมาอย่างดีครับพี่อาร์มคัดสรรมาอย่างดีเลย
ครับ ครับวันนี้ผมบอกเลยซื้อให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชอบมากมันน่าทานจริงๆ
คุ้มมากครับนี่คุ้มมาก
ครับ โอ้โห แจ๋วเลยอันนี้ ผมยกเป็น signature เลย
เป็น signature จริงๆครับ
น่าทานจริง
ลูกค้าให้ความนิยมอย่างต่อเนื่องยาวนานครับสำหรับ
ๆ ครับ
fruit cake ตัวนี้นะครับ
ครับ อ่ะ มาที่ต่อไปเลยครับ
รายการต่อไปนะครับจะเป็นช็อกโกแลตคริสต์มาสเค้กนะครับข้างใน layer เนี่ยเป็นเป็นช็อกโกแลตนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย decorate ด้วยผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะครับทั้งสตรอเบอรี่ทั้งเบอร์รี่ทั้งอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมาย
อืม เรียกได้ว่ามองไปเนี่ยให้คริสต์มาสได้เหมาะมากๆ
ใช่ครับพี่อาร์ม
เขียวแดงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้านี่ผลไม้ก็แน่นอยู่นะฮะ
แน่นครับ
โหถือว่าดีมากเลยครับ
รายการต่อไปนะครับเป็น rich chocolate cake นะครับข้างใน layer เนี่ยเป็นช็อกโกแลตทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเชอร์รี่นะครับ
ครับ
โอ้โหน่าทานมากพี่อาร์ม
เออเรียกได้ว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ เค้กช็อกโกแลตที่เอาเชอร์รี่มาวางแบบนี้
ใช่ครับ
น่าทานมากแล้วก็เชอร์รี่ก็รู้อยู่แล้วมูลค่ามันสูงอยู่แล้วนะ ผมว่าคนได้ไปก็ happy แล้ว
ครับพี่อาร์มรายการต่อไปนะครับอันนี้คือเจนัวเค้กนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นเนื้อกาแฟ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเป็นอัลมอนด์ stick คาราเมลนะพี่อาร์ม
โอ้โห น่าทานจริงๆ อันนี้เห็นแล้วอยาก <laughs> อยากทานเป็นแบบกับกาแฟมากๆเลย เพราะว่ามันมันดูเป็นอะไรที่มันไฮโซมากนะตัวนี้จะเห็นว่าหลาย
ใช่ครับ
ๆที่ทำมาแบบอันนี้น่าทานจริงๆ
ใช่ครับ
ดูเคลือบเงาดูท่าทางจะหวานมันแน่นอนเลยเนี่ย
รายการต่อไปเป็นมัสคาโปน coconut cake นะครับ
ครับ
ข้างในนะครับเป็นมัสคาโปนมูสแล้วก็เนื้อมะพร้าวครับพี่อาร์ม
โอ้โห อันนี้สายมะพร้าวนี่ห้ามพลาดเลย เพราะว่าผมว่าไม่ค่อยเห็นนะฮะที่เค้กที่สามารถใส่มัสคาโปนชีสด้วยนะแบบท่าทางน่าจะอร่อยมากๆเลยนะฮะสายมะพร้าวห้ามพลาดนะครับตัวนี้
รายการต่อไปนะครับเป็นสตรอเบอรี่ shortcake ข้างในเป็นเนื้อวานิลานะครับแล้วก็มีเป็นสตรอเบอรี่แยมด้วยนะครับพี่อาร์มแล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ชิ้นแบบใหญ่ๆเลยพี่อาร์ม
ครับ บอกท่านผู้ชมเลยว่าแน่นมากเนี่ยมองตรงนี้คือสตรอเบอรี่เนี่ยเขาไม่ได้กดลงแบนๆนะเขาตั้งขึ้นด้วยนะ มันยิ่งทำให้ต้องใช้ปริมาณของสตรอเบอรี่เยอะมาก
ใช่ครับ
โหวันนี้คนสายสตรอเบอรี่นี่ห้ามพลาดเลยนะครับน่าทานมากๆเลยครับ
รายการต่อไปนะครับจะเป็นบาสเกตนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรามีให้เลือกทั้งหมดสามแบบให้เลือกสรรนะครับแต่ว่าวันนี้ที่เรามาโชว์นะจะมีสองแบบครับพี่อาร์ม
ครับ อืม
อันนี้คือ Merry Basket ครับพี่อาร์ม
ครับ โอ้โห อันนี้ใหญ่มากๆเลยนะ ของแน่นมากครับท่านผู้ชม
นั่นครับพี่อาร์มข้างในเนี่ยประกอบด้วย
โอ้โห
fruit cake สามปอนด์คุกกี้พิตาชิโอ
อันนี้อ๋อ ครับ อันน
brioche truffle focaccia มะกอกดำนะครับ
ี้ อืม
น้ำมันสลัดเมล็ดชา palmier นะครับตัวพายยักษ์นะครับอ่า
พาเมียคือคือนี้
แล้ว crispy pie ครับพี่อาร์ม
อืม crispy pie ด้านหน้าอีก โห ถือว่าแน่นมากอันนี้ ผมว่าใครได้ไปนี่ happy แน่นอนฮะ กระเช้าใหญ่มาก หนักเหมือนกันนะเนี่ย
รายการต่อไปนะครับอันนี้เป็น Happy Basket ครับพี่อาร์ม
ครับ โอ้ อันนี้ อุ๊ย มีนี่ด้วยนะฮะ
โอ้โหของข้างในก็แน่นพอสมควรนะก็จะมีเป็น
มักกาแฟเนี่ย
thermos นะครับมี butterfly pie น้ำผลไม้
เทอร์มอสอันนี้
mixed nut crispy pie แล้วก็
อืม
lemon pound cake ครับพี่อาร์ม
อืม โห นี่ก็ดูดี น่ารัก แล้วอันนี้ทำไมมันเป็นมันแตกต่างกับอย่างนี้ยังไงครับสีทองเหรอครับ
โอ้สีทองเป็นสีมงคลครับพี่อาร์ม
อ๋ออันนี้คือตัว limited ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับเป็น เป็น limited edition ครับ
อ่าแล้วท่านผู้ชมนะครับที่อยากได้ แนวแนวได้ thermos ไปด้วยนะครับอันนี้สีทองด้วย
ใช่ครับ
น่าสนใจมากทีเดียวเลยโหแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยนะฮะโหก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจากที่คุณเอกแนะนำมาเรียกได้ว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคุณเอก
ใช่ครับ
เยอะจริงๆอธิบายไม่หมดเลยนะฮะเวลารายการเราไม่พอแน่นอนนะครับวันนี้ก็เอามาเป็นน้ำจิ้มให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถไปสั่งนะครับ pre-order ได้ด้วยแล้วสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่เขาสนใจเนี่ยครับต้องติดต่อช่องทางไหนครับ
โอ้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถที่จะเริ่มสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกห้า จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก
ครับ
นะครับ ได้ที่ Puff and Pie ทุกๆสาขานะครับ สามารถ pre-order ได้ล่วงหน้า สาม วันหลังจากนั้นสามารถที่จะรับสินค้าได้ที่ Puff and Pie ไม่ว่าจะเป็นสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลต่างจังหวัด
ครับ
ได้ทุกสาขาครับพี่อาร์ม
ครับแล้วอันนี้โอ้โหนี่มีถุงด้วยเนี่ยอันนี้มันคือใช้ทำอะไรฮะ
อ๋อ สำหรับท่านลูกค้านะครับที่ซื้อสินค้าครบ สามพัน บาทนะครับ
อืม
ทางครัวการบินไทยของเรา มีของสมนาคุณเป็นกระเป๋า Thaicatering ใบใหญ่ให้หนึ่งใบครับ
โหนี่ใช้ช้อปปิ้งสบายเลยเรียกว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม โหวันนี้ก็ได้ detail ครบถ้วนนะครับจากคุณเอกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่สละเวลามาให้บรรยายรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าทั้งหมดนะครับขอบคุณนะครับคุณเอก
ครับ ครับขอบพระคุณครับพี่อาร์ม
เอ๊ะแต่คุณเอกครับก่อนจะกลับเนี่ย มาถึงครัวการบินไทยแล้วท่านผู้ชมว่าไหมเรายังไม่เจอเชฟเลยอ่ะอยากเห็นเชฟมาแต่งหน้าเค้กสวยๆให้ดูหรือมาทำอะไรให้ดูบ้างได้ไหมครับ
โอ้ตอนนี้เชฟเราเตรียมที่จะทำโชว์ให้ทางรายการได้ชมแล้วครับ
อ๋อวันนี้มีเชฟมาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับพี่อาร์ม
โอเคครับท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวสักครู่ไปชมกันครับ ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับเชฟทั้งสองท่านนะครับก็คือเชฟมนตรีนะครับหรือว่าพี่ยอดนะครับแล้วก็เชฟฝนนะครับหรือเชฟนิตยานั่นเองครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับนี่วันนี้ทางการบินไทยนะครับได้เตรียมเชฟมาเตรียมเค้กนะครับวันนี้มาทำอะไรให้เราดูครับ
อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตนะครับที่
ครับ
ที่เรากำลังจะเตรียมขายช่วงคริสต์มาสและปีใหม่นะครับ
อ๋อเมื่อกี้ตัวที่มีเชอร์รี่อยู่ข้างบนใช่ไหมครับอ๋อที่เมื่อกี้เราเพิ่งถ่ายจากคุณเอกไปนะครับอันนี้ทำให้ดูเลยว่า
อ๋อใช่ครับคุณอาร์มครับ ครับ ครับ
กว่าจะออกมาเป็นแบบนั้นนะครับเชฟตกแต่งยังไงบ้างครับเชิญเลยครับเชฟครับ
แล้วหลังจากนี้เลยเดี๋ยวน้องเขาก็จะเอาตัว เชอร์รี่
ครับ
เชอร์รี่สดนะครับเอาไป dip
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราถ่ายตอนแรกเราไม่เห็นนะมันมีผงอย่างนี้ด้วยนะครับอันนี้เห็นชัดๆเลยครับเนี่ยพอมองใกล้ๆจะเห็นเลยว่า
อ่า ไม่เห็นนะครับ ครับ
มีความเหลือบๆทองนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับพี่ยอดครับอันนี้นะครับเป็นเมนู นี่เลยใช่ไหมพาร์เมอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ครับท่านผู้ชมหรือขนมผีเสื้อนั่นเอง
ใช่ครับ สมมติว่าเราเราเรารีดได้ความหนาที่ต้องการแล้วนะเราก็จะพับ
ครับ
นะครับ พับแบบนี้ อันนี้มันอาจจะหนาไปนะครับเพราะจริงๆแล้วคงต้องใช้เวลา รีดรีดมือในรีดให้นานกว่านี้เราก็จะพับประกบไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ
อืมอ๋อไอ้คำว่าผีเสื้อมันคือด้านหน้านี่
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้นึกภาพไม่ออกอ๋อ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรา
แล้วก็ตัดด้านนี้ออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับน้ำตาลมันก็จะใช่ครับ
ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยฮะ เนี่ยโอ้สุดยอดมากนะครับท่านผู้ชม
มันจะกรอบจะกรอบนานนะครับจะกรอบได้นาน
น่าทานมากครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยดูมือผมนะมือผมใหญ่นะ
ครับ ครับ
ใกล้ๆมือผมเลยนะครับครับอันนี้ก็ต้องวันนี้ขอบคุณเชฟยอดมากๆนะครับที่สละเวลามาทำเมนูไฮไลท์ให้เราดูนะครับ
ครับ ครับ
เป็น butterfly แบบนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ยอดครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับสินค้าคริสต์มาสและปีใหม่นะครับจากคุณเอกแล้วนะครับเราก็กลับมาพูดคุยกับพี่เอื้อยอีกรอบหนึ่งนะครับพี่เอื้อย
ค่ะ
ต้องถามเลยครับว่า ถ้าท่านผู้ชมที่สนใจนะครับสินค้าพรีเมียมดีๆแบบนี้เพื่อจะซื้อเป็นสินค้าปีใหม่เนี่ยพี่เอื้อยพอจะมีส่วนลดให้รายการบ้างไหมครับ
โอ้โหสำหรับรายการ Club สิบแปด นะคะสำหรับนักกอล์ฟทุกคนนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ครัวการบินบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะ
ครับ
ขอมอบส่วนลดพิเศษไม่เคยมอบให้รายการใดเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยดีจังเลย
top up ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ
ครับ
ที่สั่งล่วงหน้านะคะโทรมาจองล่วงหน้านะคะช่วงวันที่
ครับ
หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาได้รับส่วนลดแน่นอน
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ top up จากที่เรามีโปรโมชั่นต่างๆค่ะ
โอ้สุดยอดเลยก็เดี๋ยวทางรายการนะครับจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ติดต่อด้านล่างนี้นะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมนะต้องบอกว่ามาดูตอน Club Eighteen ตอนที่มาครัวการบินไทยนะครับบุกครัวการบินไทย เมื่อออกอากาศเมื่อวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแล้วทางทางนี้จะมีพนักงานรับไว้อ่า
เราจะมีพนักงานรับแล้วก็จะให้ส่วนลดพิเศษตามที่เราแจ้งเลยอะค่ะ
ครับ อ่าห้าเปอร์เซ็นต์จะบอกเลยว่าถ้าสินค้านะซื้อหลายๆพันนี้คุ้มมากได้ส่วนลดไปเยอะมากเลยนะครับวันนี้ทางรายการ Club Eighteen นะครับต้องขอขอบคุณพี่เอื้อยมากๆรวมทั้งบริษัทการบินไทยนะครับที่ให้โอกาสรายการนะครับมาทำรายการแล้วก็ถ่ายทำผลิตภัณฑ์สินค้าที่ดีจากการบินไทยแบบนี้นะครับขอบคุณพี่เอื้อยมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่สนใจอย่าลืมนะครับไปติดตามช่องทางนะครับแล้วก็ติดต่อนะครับโทรมา book pre-order ได้เลยนะครับได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าคุ้มแน่ๆครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ